สวัสดีครับก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะมาประกาศนะครับผมรายชื่อผู้โชคดีนะครับ ที่ร่วมสนุกทายคำถามผมนะครับที่ผมแจกฟรีนะครับผมของขวัญปีใหม่ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะให้ความรู้เรื่องเหรียญชนิดราคาสองบาทแบบหมุนเวียนรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับที่มีราคา หนึ่งหมื่น บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับผม ส่วนจะเป็นแบบไหนนั้นผมก็จะได้ให้ความรู้ไปนะครับเดี๋ยว อันดับแรกนะครับผมประกาศรายชื่อผู้โชคดีก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการรับชมในคลิปใหม่ๆก็คือคุณบ่าวเชียงน้อยนะครับผม ที่ทายถูกเลยนะครับผมห้าสิบกิโลกรัมนะครับคือผมน้ำหนักห้าสิบนะครับ เพราะว่าผมก็ไดเอทอาหารนะครับผมกลัวอ้วนนะครับ ทุกวันนี้นะครับผมกลัวหุ่นไม่ดีนะครับ แล้วก็ ผมก็ได้ขึ้นภาพให้ดูแล้วนะครับผม สำหรับคุณบ่าวเชียงน้อยนะครับผมที่ทายถูกนะครับ ว่าห้าสิบกิโลกรัมนะครับผมก็จะได้รับของรางวัลไปนะครับผมก็ขออนุญาตขึ้นภาพโชว์นะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าท่านเป็นผู้ทายถูกนะครับผมในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แต่ผมขออนุญาต ระบายสีปิด รูปโปรไฟล์ท่านไว้นะครับผม เพราะว่าท่านอาจจะไม่พึงประสงค์ให้ เพื่อนๆเห็นหน้านะครับผมผมก็ระบายสีปิดไว้นะครับผมให้เห็นชื่อนะครับ ว่าท่านทายถูกนะครับก็ให้ท่านนะครับผมส่งที่อยู่นะครับผมมาทางคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ช่องตอบกลับนะครับผม ที่ท่านได้แสดงความคิดเห็นมานะครับผม ผมก็จะส่ง ของรางวัลไปให้ฟรีนะครับก็ถ้าท่านดูอยู่นะครับผมก็ตอบกลับนะครับผมส่งที่อยู่มานะครับหรือว่าถ้าท่านว่างวันไหนนะครับผมก็ ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับผมแล้วก็ตอบกลับมานะครับผมจะส่งของรางวัลให้ฟรีนะครับ แล้วทีนี้มาเข้าเรื่องความรู้นะครับผมเหรียญชนิดราคาสองบาทรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนที่มีราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ที่มีนักสะสมประกาศรับซื้อหรือว่าตามหานะครับตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาที่ผ่านมานะครับจึงนำมาให้ความรู้บอกต่อนะครับผมเผื่อท่านอาจจะมีอยู่หรือว่าได้พบเจอนะครับ จะได้อย่าเพิ่งนำไปใช้ใจนะครับผมส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นผมก็จะได้ให้ความรู้ไปนะครับซึ่งเหรียญที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างนะครับผมก็คือเหรียญชนิดราคาสองบาทรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับผมที่เป็นเหรียญปกตินะครับแบบนี้ครับยังไม่มีราคานะครับแต่เหรียญที่มีราคา หนึ่งหมื่น บาทนั้นจุดสังเกตแบบไหนมีลักษณะแบบไหนนั้นถึงจะได้มีราคา หนึ่งหมื่น บาท เนี่ยผมก็จะได้ขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับระหว่างเหรียญที่ไม่มีราคากับเหรียญที่มีราคานะครับว่าแตกต่างกันแบบไหนนะครับ ครับนี่ก็คือภาพเปรียบเทียบนะครับผมระหว่างเหรียญที่มีราคากับเหรียญที่ไม่มีราคานะครับ เหรียญที่ไม่มีราคานะครับผม จุดไข่ปลานะครับผมจะห่างจากขอบนะครับ ส่วนเหรียญที่มีราคานั้น จุดไข่ปลานะครับจะชิดขอบนะครับผมก็สังเกตลูกศรสีเขียวที่ผมชี้ให้ดูเลยนะครับ ก็จะมีจุดแตกต่างกันนะครับผม ก็ให้ทุกท่านสังเกตดูนะครับหรือว่าท่าน อาจจะได้พบเจอภายในวันข้างหน้านะครับผมก็ให้รู้ไว้นะครับผมว่าถ้าเหรียญแบบนี้นะครับผมมีนักสะสมประกาศรับซื้อหรือว่าตามหาอยู่นะครับถ้าพูดถึงในส่วนของเรื่องราคาแล้วนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับในส่วนของเรื่องราคานะครับที่ท่านได้ยินมาณขณะนั้นนะครับที่ว่ามีราคาเท่าโน้นเท่านี้นะครับ อาจจะหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหรือว่าหลักแสนนะครับแต่พอวันเวลาล่วงเลยไปในวันข้างหน้านะครับราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับอาจจะเพิ่มขึ้นหรืออาจจะลดลงหรืออาจจะเท่าเดิมหรือบางแบบบางอย่างอาจจะเลิกมีราคาและก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายจะตกลงพึงพอใจกันณเวลาที่ซื้อขายและสภาพใหม่หรือสภาพเก่าก็มีส่วนในเรื่องของราคา